สวัสดีพี่น้องข้าวแลงจ้าข้าวแลง สวัสดีพี่น้อง ทุกทุกท่าน ไปฮอดประเทศลาวเนาะ อยู่คนกรุงเทพก็อยู่คือกันนะคนลาวเฮา กินแย่กว่าคนลาวอีก ลาวกับไทยก็กินพอๆกันน่ะ นี่ขนาดอยู่กรุงเทพนะเนี่ย กินยิ่งกว่าบ้านนอก กินกับเขาไม่ได้ขนาดนั้น
พอไหมนั่นน่ะ อะไรบ้า ยาแหละ
อ่ะอย่าหลับ เดี๋ยวไปกินข้าว
ไม่หลับหรอก ฉีดตาเฉย
แค่ไม่เรียกแกก็พับคอไปแล้ว กินข้าวจะได้อาบน้ำ
กาแฟ Nature Gift Coffee Plus ชงง่าย พร้อมดื่ม
ถ้าคุณต้องการสบู่ที่ให้ผิวนุ่มหอมพร้อมช่วยปกป้องผิว Lux ช่วยชำระล้างแบคทีเรีย 99.99% พร้อมให้ผิวดูเนียนนุ่มหอมนานดูแลพร้อมช่วยปกป้องผิวสวยของคุณด้วย Lux
ไม่มีจานไหนถูกใจกรรมการเลยครับแล้วจานนี้ล่ะ
มา นายหยิบช้อนตักใส่ปากซะด้วย
หืม
นายหยิบช้อนใส่ปาก
นั่นเพราะ TOD ไลท์คัดสรรจากเนื้อปลาคุณภาพดี และมีให้เลือกถึง4รสชาติ มีแววต้องลีโอ คำพูดทำร้ายเราได้ จะเลือก Olay Power Duo ที่ทำให้ผิวดูเด้ง เรียบเนียน สว่างใส เชื่อสิ จะได้พิสูจน์
ทุกความตั้งใจ คือจุดเริ่มต้น ของความสำเร็จ
ไม่ได้
พอตต้าน้ำขิงผสมหญ้าหวานสกัดดื่มความสุขที่คุณค่า ดื่มพอตต้าผสมหญ้าหวานสกัดทุกวันน้ำขิงพอตต้าสูตรเข้มข้นและสูตรต้นตำรับ
ไปออดิชั่นบทใหม่กันแต่ผมฉันสั้นน่ะไม่รู้จะเข้ากับบทเลย ลองสับเสียงดูสิเพราะเราติดของเพิ่มขึ้นถึง5เท่าช่วยบำรุงผมยาวให้หนาดูสุขภาพดีตัวจริงเลือกผมยาวสวยเร็วเป็น speed แพ็คคู่สุดคุ้มแชมพูและครีมนวดมีจำหน่ายแล้ววันนี้
เติมสุขให้ทุกคนที่บ้าน
ที่บ้านได้ทุกวัน
ก็ไม่ดูดขาขาวหรอก
ถ้าคุณต้องการสบู่ที่ให้ผิวนุ่ม พร้อมช่วยปกป้องผิว ช่วยชำระล้างแบคทีเรีย
ไปกินข้าวแล้วมาอาบน้ำ พร้อมกัน อาบน้ำก็ออกมาดูไอ้ส้วมไอ้ส้วมมีเปล่าวะวันนี้ไม่มีมั้ง ไม่มีอ่ะ
วันนี้วันศุกร์
อืมไม่มี
ฮะ
ไม่มีอ่ะมีวันพุธพฤหัส
ใครโทรมาล่ะ ไอ้หลังเหรอ
<laughs>
กับแชมป์ดาวเด่นที่สุดของสัปดาห์อย่างแบบ จะพาไปย้อนดูเรื่องราวของนักสู้ชีวิตที่น่าประทับใจ
เออ วางไว้
อาการน่าเป็นห่วงทั้งแม่แล้วก็เด็ก
เออว่าไง
จะเล่นเลิฟอยู่บ้าน
โอนมาใช่ไหม
มีแบคทีเรียที่มองไม่เห็น
ใช่ไหม
ด้วย Bleach Excel ช่วยขจัดคราบ
เออได้ได้ได้โอเคโอเค
ชำระล้างแบคทีเรีย 99.9% Bleach Excel ยิ่งซักยิ่งปกป้องจากแบคทีเรีย
ได้อยู่
มาตังค์มาโอนมา
โอนเนี่ยโอนปุ๊บก็เอาใหม่
โอ้แม่ แม่ดูว่าแม่ยายนะ
ฟาร์มเฮาส์ขนมปังสอดไส้ทั้งไส้ขาวและไส้หวาน พิเศษ 9 บาท ถึง 31 พฤษภาคมนี้
เครื่องปรับอากาศแอร์
เข้าใหม่ไง
เส้นตราเกษตร
ได้เยอะไปแข็ง
แซ่บอยู่พี่น้อง มากินน้ำกันมา เป็นไดน้อฝนตกปะน้อกรุงเทพฝนบ่ตกเด้อพี่น้อง กรุงเทพฝนบ่ตก
เออก็พิการได้เลย ไม่รู้ได้
ทำข้องสวรรค์
ลงมาลงมาดี
เตี้ยไอ้เลย
ตัวเตี้ยไม่มีไงเตี้ยคนเดียว
ว่าลมวีวีมากคือว่าสิตก บ่ตก
ตกกระแด้หน่อยเนี้ย แต่ลูกหน้าตาดีนะ
มีที่ทาทุกมื้อหลังบ่ตก
เฮ้ยไปแน่หาหนูไปไหน
อันนี้ไปพ่อใหญ่กินกัน เรากินได้พ่อใหญ่ เรากินได้ ข้อยกินบ่ได้ดอกเรากินได้ เอาไปเรากิน
โอ้นั่นนั่นนั่นทำเสียทำข้าวจะกิน แสบ แดกหอยเข้าไปท้องเสียเลย ท้องเสียไข้ขึ้นเลยกู
เดี๋ยวไม่ถึงแน่
เหรอช่วยหน่อยเหรอมามามา โอ้ยระผมทั้งตัวเลย เจ็บ ไม่โดนกระทืบเลยว่ะ
เอาไปให้พ่อใหญ่กิน เจ้าของกินบ่ค่อยได้ดอก ซื้อมาสู่พ่อใหญ่นั่นล่ะ
เกิดเลย
ฮะ ไง
เกิดเพื่อนเนี่ย
วันนี้
โลโก้ร้านนะจ๊ะ
นึกเอาไป
ขายทุเรียน80 บาทเขียนไว้80 บาทจะบอกว่าโลโก้ร้านพี่น้องเอ้ย
โควิว
จะวางไงนะแม่ค่ะ
เฮ้ย
ทีนี้เหลือ สามเนี่ย สามสี่ไม่
อย่างนั้น
อ่ะ
สาม
อืม
ห้าทุ่มที่สาม
มัน ขึ้นแล้วเหรอ พกเงินไปด้วยเหรอ
อืม
เมาเมาทะเลทะเล ทำไมไม่กลับบ้านก่อนวะ
อืม
กลับบ้านกลับช่องก่อนโอ้
ว่าเจ็บแล้วพรุ่งนี้งานเป็นยังไง ว่าเราควรจะมีมาตรฐานในการกำหนดป้ายราคาหรือไม่ ซึ่งตอนนี้มีกฎหมายออกมาแล้วนะครับ เป็นพระราชบัญญัติว่าด้วยการควบคุมราคาสินค้าและบริการ ซึ่งในพระราชบัญญัติฉบับดังกล่าวนั้นที่ดูแลโดยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะฮะ พระราชบัญญัติฉบับนี้นั้นกำหนดให้สินค้าทุก
ข่อยโดนมาแล้วพี่น้อง
ดูนะครับ คุณต้องแสดงราคา
เขียน130
บนแผ่นกระดาษไม้กระ
ก็ซื้อที่160เขาบอกเป็นป้ายของ
ที่สินค้าบริการโดยแสดงราคาต่อหน่วย
ยังค่ะ
ซึ่งจะมีตัวเลขภาษาใดก็ได้ แต่ต้องมี เลขอาราบิกเปิดเผยอ่านง่าย
ป้ายของอิหยังวะทุเรียน
ข้อความที่แสดงต้องเป็นไทย แต่กรอบสำคัญคือกรอบสีเขียวคุณลองดูนะฮะ
ข้อยเอิ้นบ่ถูก บ่แม่นหมอนทองว่าซั่น
การแสดงราคาจำหน่ายปลีกสินค้าหรือให้บริการ หรือค่าบริการที่ให้บริการต้องแสดงราคาไม่ตรงกับราคาที่จำหน่าย
ข้อยคิดว่าหน่วยน้อยส่ำนี้ข้อยสิประมาณจัก 140 50บาทไป 200กว่าบาท
หรือบริการที่ให้บริการแล้วฝ่าฝืนมีความผิดคุณดูนะ ปรับ 10,000 บาท
ข้อยก็เลยงง
แล้วมันเกิดขึ้นกับหลายเรื่องครับคุณผู้ชมครับ มีอะไรอีกอะ
200
ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งผมพาคุณผู้ชมเข้ากรุงเทพมหานคร มีร้านขายมะม่วงแถวแถวราซานแบริ่งฮะ
200พอดี
นี่ก็อีกร้านหนึ่ง
200พอดีมื้อนี้ข้อยซื้อ
ร้านนี้บอกว่ามะม่วง
คือกัน
50 บาท มะม่วงแรดในตำนาน 20 บาทขออภัย มะม่วงแรดในตำนานติดป้าย 20 แต่พอซื้อปั๊บแม่ค้าจะบอกว่าทั้งหมด 50 บาท ทุกคนงง อ้าว
อืม
ก็ติดป้ายไว้ว่ามะม่วงแรดในตำนานติดป้ายไว้ 20 ทำไมซื้อแล้ว 50 แม่ค้าบอกว่า 20 บาทคือราคากะปิ 30 คือราคามะม่วง
ใช่ไหม
ผมอยากจะยันร้าน อยากยันมาก ยันโครมเลยอ่ะ คือหัวหมอเกินไปคุณจะหากินอะไรกันแบบนี้และวิธีการของเขาคือเวลาเราเข้าไปถึงปั๊บ
อืม อืม นี่ต้องลงเฟซลงไลน์ให้รู้กันจะได้ไม่ต้องซื้อ
ขอมะม่วงเขาจะหยิบไม้มาเจาะถุงมะม่วงทันที ราคาเท่าไหร่ 50 อ้าวไหนบอกติดป้าย 20 โอ้ยยังไม่เอาอ่ะพี่เจาะแล้วค่ะ การเจาะแล้วคุณถามคนอื่นไม่ได้แล้วน้องต้องซื้อ ก็ต้องซื้อครับ ไอ้ทำแบบนี้สมควรมากๆต่อการโดนปรับ แล้วตอนนี้ตลาดทุกตลาดทั่วฟ้าเมืองไทยเป็นไปตามพรบฉบับนี้เลยว่าคุณต้องติดป้ายให้มันชัดเจนอีกกรณีหนึ่งอะคุณไปดู
โอ๊ย หนู
นะ
กินไม่ได้
อีกกรณีหนึ่งคือคนที่ชอบติดป้ายแบบนี้ผมขอเตือนเลยนะฮะ
เหม็นน้ำมัน
ต้องเตือนนะแม้ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขายทำงานสุจริตแต่คุณดูนะครับเงาะโล 20 บางทีคุณมองไม่เห็นหรอกว่าคำว่าครึ่งมันอยู่ตรงไหน เพราะคำว่าครึ่งมันตัวเล็กมาก ถ้าจะซื่อสัตย์จริงๆคำว่าครึ่งต้องเท่ากับคำว่าโล ไม่ใช่ว่าเงาะโล 20 ลองกองหวานโล 25 มันครึ่งกิโลถึง 25 ไอ้แบบนี้ก็เข้าข่ายแต่แบบนี้เขาจะไปจับอาจ จะยากนิดนึงเพราะว่าเขาเขียนไว้แต่มันตัวเล็กไปนิดนึงเป็นทริคในการ แต่ประเภทที่ว่าบอกว่าราคา 80 บาทแล้วลงไปแล้วบอกว่าไม่มี 80 บาท แบบนี้คือโกหก ดังนั้นต้องเคร่งครัดกันครับ ต้องเคร่งครัดด้วยการปรับ และผมก็เข้าใจว่าพาณิชย์จังหวัดโคราช พาณิชย์ที่โคราชนะฮะ ก็คงเห็นแก่แม่ค้าล่ะ ปรับไปด้วยราคาที่ทำให้แม่ค้าน่าจะกลัวกันมาก คือปรับคนละ 200 บาทคุณ
อืม
โทษนะ ปรับคนละ 200 บาทน่ะ เนี่ย ร้านค้าแผงลอยปรับ 200 ร้านค้าจดทะเบียนทั่วไป 1,000 ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล 1,500 ค่าปรับ เล็กกว่าขี้เล็บผมอีก ร้านขายทุเรียนอ่ะ200ปรับเขาอ่ะเขาขายทุเรียนอยู่ลูกนึงเขาก็ได้แล้ว200ถูกไหมคุณต้องปรับเขาให้มากกว่านี้ถ้าเป็นไปตามประกาศกรมการค้าภายในต้องปรับไม่เกิน 10,000 บาท
อืม
ซึ่งก็แล้วแต่คุณจะกี่บาทก็ได้แต่ให้เกิน 10,000 แต่ 10,000 ก็ได้นะ 9,999 บาทก็ได้นะลองปรับแบบนี้สิแล้วดูซิจะมีป้ายแบบนี้เกิดขึ้นอีกหรือไม่เราจะต้องเข้าข้างผู้บริโภคอย่าอ้างว่าตัวเองเป็นแม่ค้าพ่อค้ามาหากินอ้าวคุณผู้ชมครับ
อืม
คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเรื่องอื่นๆน่ะแว่นข้ามไปเหอะอยากฟังเรื่องถ้ำนาคาโอ้โห แสดงว่าข่าวนี้ร้อนมากฮอตมาก คุณผู้ชมจะได้ฟังเรื่องถ้ำนาคาอย่างแน่นอนทั้งในมุมทางวิทยาศาสตร์ในมุมทางความเชื่อในมุมความศรัทธาและตำนานอันลี้ลับ ช่วงหน้าขอความกรุณาอย่าไปไหนรับรองมันหยดติ๋งเพราะว่าผมพูดถึงเรื่องนี้แล้วผมจะพูดในแง่มุมที่ จะเป็นอย่างไรนั้น <laughs> ติดตามกันนะครับไม่รู้จะส่งยังไงแล้วไปพักสักครู่ครับ
โอ้ย แม่ค้าขี้โกงเนาะพี่น้อง โกงทุกรูปแบบ
โปรช็อปลดราคาสินค้าราคาเดียวกันที่เทสโก้โลตัสทุกสาขากว่า 2,000 แห่ง ช่วยเหลือคนไทยรับส่วนลดทันที
โกงทุกอย่าง
110บาทหมูบดกิโลละ 115 บาทหมูบดแพ็ค46
ตอนเนี้ยโควิดโกงระเบิดเถิดเทิง
บาทถึง 3 มิถุนายนเครื่องใช้ไฟฟ้ารับส่วนลดทันทีสูงสุด
จะไว้หยังโกงนะ
10,000 บาทถึง 7 มิถุนายนนี้ที่เทสโก้โลตัส
คนกินแล้วสิตาย
ถ้าคุณต้องการสบู่ที่ให้ผิวนุ่มหอมพร้อมช่วยปกป้องผิว
อดตาย
Lux ช่วยชำระล้างแบคทีเรีย 99.99% พร้อมให้ผิวดูเนียนนุ่มหอมนาน
ซอยกันพี่น้องซอยกัน เมตตาปราณี โรคโควิดมา
ดูแลพร้อมช่วยปกป้องผิวสวยของคุณด้วย Lux
ต่างคนต่างไม่มีงานทำข่อยก็ไม่มีงานทำเจ้าก็ไม่มีงานทำ
ด้วยวัตถุดิบชั้นดี
มีเงินซื้อกินกับบุญแล้ว
พิถีพิถันทุกขั้นตอนโฮมี่หอมกรอบทุกชิ้นอร่อยคู่ไปกับคุณมากกว่า
คันรัฐเพิ่นบ่จ่ายเฮาสิเอาไสกิน
25 ปีโฮมี่อร่อยใครๆก็รู้
พอเพิ่นซอยก็ว่าบ่ดี
ยังเหมือนเดิมเลยอ้าวก็ยังหอมอยู่นี่นะ เทคโนโลยีความสดชื่นติดทนนานของดาวนี่เสื้อผ้าหอมนานและเหงื่อออกมาใหม่ดาวนี่หอมติดทนนานพร้อมสูตร
เว้ายาก
แอนตี้แบคทีเรีย
มนุษย์เนาะพี่น้อง
จนเบื่อลองนี่
ผู้หนึ่งว่าดีผู้หนึ่งว่าบ่ดี
ผงไข่เค็มสไปซี่
มันต้องมีดีมีบ่ดีคันคนคือกันก็คือสิบ่มีโจรมีขโมยดอกก็คือสิเจริญรุ่งเรืองอยู่ดอกนะ ว่ากันไป
ฟรีท็อปปิ้งถึง
ผู้ดีก็ดีไป
นี้
ผู้บ่ดีก็ อยู่ทางไผทางมันเด้อ
C&E สูตรใหม่วิตามินซี10 เท่าช่วยจุดด่างดำ
อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน
ดูใสวิตามินซี
ข่อยก็บ่ดีดอกแต่ข่อยบ่เบียดเบียนไผ
สูตรใหม่
ข่อยบ่แม่นโจร นะแม่นบ่ซั่น ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้ทาในหลอดเดียวกัน ยาดมตราโป๊ยเซียน
ถ้ามีเงินก็คือสิบ่อยู่จั่งซี้ดอกเนาะพี่น้อง คือสิช่วย พี่น้องผู้เพิ่นเดือดร้อนกว่านี้ก็คือสิได้อยู่ แต่นี่มันทุกข์ โอ้ยให้มั่งมีแหน่เด้อ
อะไรอ่ะ กินไปสินะ ไปไหนอ่ะ ก็เยี่ยมก็ขี้แล้วไปไหนอีก
หามียามใดพู้นล่ะ รวยเหมือนทักษิณจะซื้อเครื่องบินให้ทุกท่านนั่ง นี่คือว่า เฮาปั้นให้เขาดังเขาก็เก็บตังค์เฮาเองคือว่านั่นล่ะ เชียร์เขาดังแล้วก็เก็บตังค์เราเอง
ถ้าคุณต้องการสบู่ที่ให้ผิวนุ่มหอมพร้อมช่วยปกป้องผิว Lux ช่วยชำระล้างแบคทีเรีย 99.99% พร้อมให้ผิวดูเนียนนุ่มหอมนานดูแลพร้อมช่วยปกป้องผิวสวยของคุณด้วย Lux
เพิ่นเล่น YouTube เพิ่นก็มีรายได้ เนาะแต่ว่าข้อยเนี่ย คือสิบ่มีดอกพี่น้องเฮ็ดเล่นๆหัวๆไป เฮ็ดเล่นๆหัวๆไป ฝาก Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ อำพรคุณแม่พันธุ์อึดหน่อยนะคะ เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วแต่ อนาคตอนาง้อ อายุก็หลายแล้ว อยู่บ้านมันเซ็ง แล้วสิไปเฮ็ดหยัง คันบ่ระบายแหน่มันก็สิประสาทกินเงินทองบ่ได้หา งานบ่ได้เฮ็ด3 เดือนแล้วพี่น้อง บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานข้อยอ่ะ มีนาเมษาพฤษภาสิ้นเดือน3 เดือนพอดี คือว่าบ่ง่าย เดี๋ยวทำงานแต่มกรา กุมภาก็ซาแล้วงานก็บ่ค่อยมี ไปซื่อๆ มื้อละ100 200กุมภาเจ๊ว่ารายได้เรา อยากเรา100% เหลือประมาณ40%กุมภา ทำบ่ได้เฮ็ดงานพอได้ค่ากับข้าว บ่มีเงินเก็บเลย คือ กินของเงินปีใหม่มาเดือนมกรามา บาดมีนากลางเดือนเขาก็สั่งปิด ถึงกลางเดือนหน้าพอดี3 เดือนพอดีหมู่ข้อย
ได้ทุกวัน
ถือแล้วทุกคน
ดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
ซ้ำ4 เดือน
และก็มีคอลลาเจนด้วย
ซ้ำ3 เดือน 3 เดือนครึ่ง 4 เดือน
คอลลาเจน coffee จากเนเจอร์กิฟ
นวดพี่น้องนวดงานนวด มันงานหยังดอกงานนวดมันจับมันคำหวดเนื้อหวดหนัง เป็นงานที่เสี่ยงอันดับหนึ่งเลย เสี่ยงอันดับหนึ่งคืองานนวด ถูกตัวถูกตน ถูกลมหายใจ นวดกันเนี่ย อันดับสอง ฟิตเนสพวกออกกำลังกาย อันดับสาม ร้านอาหาร สถานบันเทิง นี่ละอันดับสาม อันดับสี่ โรงแรมการท่องเที่ยว ก็บอกได้เลยว่าอันดับห้าพวกแท็กซี่มอเตอร์ไซค์ นี่ล่ะอันดับหก ห้างพี่น้องห้าง ห้างร้านห้างที่ขายสรรพสินค้าไล่มันถือ คอยไล่ยังสิ เรียกกับว่าเสี่ยงของงานนวด งานนวดเสี่ยง100%
แชมพูสมุนไพรมะกรูดดอกบัวคู่ช่วยขจัดรังแคด้วยธรรมชาติ
พวกเวทีมวยอันดับห้า ที่ดับห้ามันกันได้คือโรงหนังโรงหนังพวก โรงหนังโรงละคร โรงมวย โรงกีฬาพวกออกกำลังกาย อันนี้คันเดียวกัน ของตัวข่อยมันติดเนื้อติดหนังมันค้ำหน้าค้ำหลังค้ำ จับเนื้อจับตัว มันเลยกลายเป็นแบบว่า ทุกข่อยงานมันยากมันเพิ่นปลดล็อกแล้ว กล้าไปบ่ทุกข่อย
มาแล้วครับมาแล้วครับกลับมาข่าววันศุกร์ครับผมแจ็คกีมาการจนะไพรินทร์นะฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของ พี่น้องปวงชนชาวไทยผมบอกได้เลยนะเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเรื่องเกี่ยวกับพญานาคมันเป็นความเชื่อที่ฝังแล้วก็ติดอยู่คู่กับสังคมไทยมานมนาน นับเวลานับไม่ได้หรอก
กินข้าวแล้วไปอาบน้ำพ่อใหญ่
เริ่มต้นมันมาจากไหน แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องความเชื่อที่ คนที่มี
พาเขามาเบิ่งหนัง
แล้วก็เชื่อไปในทางวิทยาศาสตร์หลายๆคนเนี่ย ก็คิดหนักเพราะว่าการจะ โน้มน้าวให้คนที่เชื่อเรื่องพญา นาคกลับมาลองเชื่อหรือฟัง
พี่น้อง
ก็เป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมากในสังคมไทยเลยครับคือมันพูดถึงยากมากนะ
เหลืออยู่สองนี่ขนาดเทหน่อยๆเด้เนี่ย
คือเป็นคล้ายๆกับว่าเรื่องที่ไม่ควรจะไปแตะด้วยซ้ำแต่บางทีเราก็ควรจะแตะกันถามว่าแตะหรือแตะอย่างไร
พี่น้องเอ้ยนี่เทหน่อยๆเนี่ยเหลืออยู่ เหลือหน่อยหนึ่ง
วิธีการในวันนี้ที่ผมจะแตะในเรื่องนี้คือผมจะแบ่งวิธีการนำเสนอเรื่องนี้ออกเป็น2แบบ แบบที่1ผมจะนำเสนอแบบตำนานเอาตำนานจริงๆเลยแล้วเอาลึกเลย
ผมก็หลายหลาย
ไล่กันไปเลยพญานาคอยู่ตรงไหน
มองไปก็ว่าไปก็เข้าปากคน
ของ 16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเนี่ยเอาสิอะ ไล่กันไปเลยพญานาคมีจริงอยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้
เท่านี้แหละนะพี่น้อง
ควรเคารพเป็นสิ่งศรัทธา
เหลือคำเดียวก็อิ่มแล้วล่ะ
กับอีกแง่มุมหนึ่งเอาแง่มุมทางวิทยาศาสตร์ซึ่งวันนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะชวนสองฝั่งมาตีกันนะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่อำพรพันอึดในเด้อเจ้าค่ะ
แล้วไม่ได้หมายความว่าผมจะสรุปว่าเฮ้ยฝั่งนี้ถูกอีกฝั่งหนึ่งผิดย้ายฝั่งซะเลิกคิดแบบนี้ไม่ใช่แบบนั้นสุดแล้วแต่คุณผู้ชมจะไปคิดและตรึกตรองกันต่อเมื่อรายการของผมจบลง
ความมีกำลังจิตกำลังใจเฮ็ด คลิปใหม่ๆ เด้อ
คุณผู้ชมครับตามมาครับที่ถ้ำนาคา
พี่น้อง ขอให้พี่น้อง มีความสุข
มันก็เป็นเรื่องแปลกอย่างหนึ่งขึ้นต้น
อย่าทุกข์อย่าจน
ปกติแล้วมาถึงปี 2563 ผมก็ไม่ค่อยเชื่อนะว่ามันจะมีบางพื้นที่
ให้พ้นโควิดไปทุกคนเด้อไปพร้อมกัน ให้ประเทศชาติ
แม้แต่ประมาณสัก1 ตาราง
เจริญรุ่งเรืองกลับมาคือเก่า
1 ตารางเมตรหรือว่า1ตารางเมตรก็เวอร์เกินไปสัก 1 ตารางวาหรือว่า
ให้พวกเฮาชาวไทยฮักห่อกัน
สัก พื้นที่สัก10ตารางวา
ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ที่ยังไม่ถูกค้นพบในประเทศไทย
ผู้เพิ่นรวยก็ขอความกรุณาช่วยคนจนอย่างพวกผู้ข้าเนี่ยเด้อขะหน่อย
โดยเฉพาะสถานที่ที่มีเอกลักษณ์ขนาดนี้มันเพิ่งถูกค้นพบได้อย่างไร อันนี้ถามว่าเป็นเรื่องแปลกไหม
ช่วยเด้อผู้ข้าช่วยติดตาม
มันก็เป็นเรื่องแปลกมันเหมือนกับว่า
พอได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆช่วย
ผ่านมาหลายร้อยปีแล้วประเทศไทย 800กว่าปีเนี่ยมันมีคนไทยที่เดินทางไป
ผู้เฒ่า
ทั่วทุกหัวระแหงครบทุกตารางเมตรแล้ว
พอมีงานทำแหน่เด้อ
มันน่าจะเคยมีคนรู้จักสถานที่แห่งนี้สิ
พอได้ มีกำลังจิตกำลังใจเฮ็ดคลิปออกมา
ทำไมคนเพิ่งมารู้จักนี่เป็นเรื่องที่แปลก
สู่หมู่เจ้าเบิ่ง
ที่วัดถ้ำชัยมงคลครับตั้งอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลง
สำหรับคลิปนี้ก็ขอ bye bye เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
จังหวัดบึงกาฬ
เดี๋ยวจะไป
คือเป็นวัดที่ตั้งอยู่ตรงตีนเขา
อาบน้ำให้พ่อใหญ่
เลยตีนเขาภูลังกา
ก่อน จะได้มาดูหนังเดี๋ยวแกมาดูหนัง
แล้วโดยรอบของภูลังกาคุณผู้ชมครับ
นะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้
เขาบอกว่าบนยอดภูลังกาเป็นที่ประทับของพญานาค ซึ่งมีถ้ำนาคา
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณแม่อำพรพันอึดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
มีเจดีย์หลวงปู่เสาถ้ำหลวงปู่สิงห์ถ้ำหลวงปู่วัง มีเมืองลับแลมีเมืองบดบังที่ซ่อนอยู่บนภูเขาแห่งนี้อีกด้วย
ได้ยินไหมคะ ไม่รู้มันโทรศัพท์มันวางไกลมันจะได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ
ที่นี่นะอยู่สูงจากน้ำทะเลขึ้นไป 1,000 เมตรฮะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณ
มีลักษณะสูงชันพอคุณเดินขึ้นไปคือคุณต้องเดินขึ้นภูไปก่อนนะ
ทุกคลิป ทุกกำลังแรงใจที่
เดินขึ้นภูไปประมาณสัก 2 ชั่วโมง
กดให้แม่อำพรพันอึดกดติดตาม
แล้วคุณถึงจะเห็นช่องเดินลง
ให้อำพรคุณแม่พันอึดหน่อยนะคะ
แล้วช่องเดินลงไปยาว 10 เมตรเนี่ย คุณเดินลงไปเดินผ่านได้แค่ทีละคนทีละคนเพราะช่องแคบแต่คุณเดินผ่านเข้าไปปั๊บคุณจะเจอ
พูดเสียงดังก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้คอมันต้องทนุถนอมคอที่มันเป็นต่อมน้ำซินนี่แหละ
สิ่งนี้ฮะ เป็นลักษณะคล้ายๆกับงูตัวใหญ่
บ๊ายบายแค่นี้ค่ะ